ดีค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี ที่เคารพทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าแมวก็จะพามาเช็ค ดูบอนสีบ้านบ้านป้าแมวว่ายังเหลืออะไรบ้างนะคะ เหลือเดี๋ยวป้าแมวเริ่มที่ต้นที่ที่ลูกไม้นะคะท่านผู้ชม นี่เป็นลูกไม้ที่ป้าแมวเคยนำเสนอท่านผู้ชมไปนะคะ เป็นลูกไม้ใบเขียวแบบนี้นะคะโตไปเขาก็จะกัดสีสวยนะคะท่านผู้ชมนี่นะคะเขาจะเริ่มกัดสีไปเรื่อยๆที่ป้าแมวเคยนำเสนอไปเมื่อสองวันก่อนนะคะท่านผู้ชม อยู่ที่กระถางละยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมมีแค่นี้นะคะ หมดแล้วนะคะ มีแค่นี้จ้ะ นะคะ ลูกไม้ใบเขียวนะคะ ต่อมาเป็นลูกไม้แบบนี้แดงสวยเลย อันนี้ก็ได้พ่อแม่ของจอมทัพนะคะนี่นะคะ พ่อแม่ของจอมทัพเป็นหลากหลายสายพันธุ์นะคะท่านผู้ชม กระถางละยี่สิบบาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมขานี่นะคะ สวยๆนะคะ ลูกไม้นะคะ กระถางละยี่สิบบาทจ้ะ ทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมลูกไม้สวยๆนะคะ ทุกกระถางนะคะ กระถางละยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมนี่อันนี้ยิ่งสวยใหญ่เลยท่านผู้ชม ดูนะคะ ใบเขาจะเป็นแบบนี้ค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ใบก็จะผิด เมาเออเงา เงามันแตกต่างกันไปนะคะท่านผู้ชม อย่างนี้ก็เป็นเป็นฟอร์มกอเลยนะคะยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะบางกระถางก็มีต้นเดียวนะบางกระถางก็มีต้นเดียวนะคะท่านผู้ชมนี่ก็สวย ใบกลมมันนะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ ด้านนี้ก็เป็นหูหูบิดเห็นไหมคะท่านผู้ชม เห็นไหมคะบิดหูบิดหากันเห็นไหมคะเนี่ยเขาจะซ้อนกันหูหูเขานะคะ แตกต่างกันไปทุกกระถางนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นเหมือนรูปหัวใจนะคะนี่เห็นไหมคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะนี่ อันนี้ก็หูห่างห่างกัน ค่ะ เป็นลูกไม้ สายพันธุ์ดีๆนะคะท่านผู้ชมค่ะที่ป้าแมวมาแบ่งปันนะคะนี่อันนี้ยิ่งเหมือน อะไรกระดูกใบใบก็ชัดเจนเหมือนพ่อแม่จอมทัพเลยท่านผู้ชมดูสิคะป้าแมวพาดูนะคือว่าที่ป้าแมวหยิบหยิบให้ท่านผู้ชมเนี่ยคือมันสวยทุกกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยทุกกระถางนะคะ สวยทุกกระถางเลยค่ะ ลายใบเขาจะแตกต่างกันไปนะคะ สวยๆค่ะ เหลือแค่นี้แล้วนะคะ ไม่มีแล้วนะคะ ชุดนี้สีแดงนะคะ ชุดนี้สีแดงแล้วก็มีเขียวปนบ้างนะคะ กระถางละยี่สิบบาทท่านผู้ชมค่ะกระถางละยี่สิบบาทนะคะ ลูกไม้นะคะ ลูกไม้สวยๆค่ะเนี่ยซื้อไปไปไปใส่เป็นกระถางฟอร์มกอได้เลยนะคะท่านผู้ชมราคายี่สิบบาทนะคะ ไม่แพงค่ะ ค่ะ แล้วต่อมาด้านนี้เป็นไม้มีชื่อนะคะท่านผู้ชมค่ะ ไม้มีชื่อที่ท่านผู้ชมตามหากันนะคะ เดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อทีละกระถางนะคะ อันนี้ ด้านนี้จะเป็นพระนารายณ์นะคะท่านผู้ชม เป็นพระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์นะคะ พระนารายณ์ พระนารายณ์ที่ โตขึ้นมาแล้วสวยมากนะคะ พระนารายณ์ค่ะป้าแมวขายให้อยู่ที่ กระถางละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูชื่อก่อนพระนารายณ์หมดไหมเนี่ย พระนารายณ์นะคะท่านผู้ชมไป ไปไวๆเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะกระถางละ เจ็ดสิบบาทนะคะพระนารายณ์นะคะเจ็ดสิบบาทพระนารายณ์นะคะหมดชุดนี้แล้วไม่มีแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะพระนารายณ์นะคะสวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาด้านนี้เป็นคุณหญิงนะคะคุณหญิงไหมเดี๋ยวอ่านชื่อก่อน จ้ะคุณหญิงนะคะ คุณหญิงสวยๆแบบนี้นะคะเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะคุณหญิงค่ะ สาวสันกำแพงก็เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมสาวสันกำแพงนะคะ ต่อมาเป็นไอยเลศค่ะไอยเลศโตขึ้นไปเขาจะสวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะจะกัดใบกัดสีสวยมากกว่านี้นะคะจะสีเด่นชัดสวยกว่านี้ค่ะไอยเลศกระถางละเจ็ดสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะไอยเลศนะคะเจ็ดสิบบาททุกกระถางนะคะท่านผู้ชม ค่ะ ต่อมาด้านนี้เป็นกวนอูนะคะกวนอูใช่ไหมดูชื่อก่อน อ๋อกุมภกันค่ะกุมภกันนะคะท่านผู้ชมค่ะกุมภกุมภกันป้าแมวก็ให้ไปที่เจ็ดสิบบาทนะคะกุมภกันนะคะท่านผู้ชมกุมภกันโตแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะอ่ะเป็นกุมภกันนะคะ กุมภกุมภกันค่ะกระถางละเจ็ดสิบบาทนะคะตระกูลตระกูลยักษ์นะคะ แล้วต่อมาด้านนี้เป็นพระปางโพยภัยค่ะท่านผู้ชมพระปางโพยภัยนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีหงสุวรรณพ่วงด้วยนะคะกระถางละห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมกระถางละห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ ต่อมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวป้าแมวอ่านชื่อก่อนนะคะ เป็นพระลักษณ์นะคะท่านผู้ชมพระลักษณ์เป็นตระกูลยักษ์นะคะพระลักษณ์สวยๆแบบนี้เลยนะคะไซส์สวยๆแบบนี้เลย นี่นะคะท่านผู้ชมบางกระถางก็มีสามใบออกมาสี่ เข้ามาสี่ใบแล้วนะคะท่านผู้ชมค่ะพระลักษณ์นะคะป้าแมวให้ไปอยู่ที่กระถางละเจ็ดสิบบาทเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมพระลักษณ์เจ็ดสิบบาทพระรามเจ็ดสิบบาทกุมภกันเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมไอยเลศเจ็ดสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวโทรหาป้าแมวเดี๋ยวป้าแมวพาไปเช็คราคามีห้าสิบบาทอีกนะคะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูจ้ะ ด้านนี้เป็นไก่ตัวงามของป้าแมวนะคะกัดสีสวยแล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะกัดสีสวยๆเลยไก่ตัวงามนะคะไก่ตัวงาม สีสวย ป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละสี่สิบบาทนะคะกัดสีแบบนี้แล้วนะคะกระถางละสี่สิบบาทนะคะไก่ตัวงาม ต่อมาเพชรพันล้านนะคะท่านผู้ชมเพชรพันล้านกัดสีสวยๆแบบนี้เลยเพชรพันล้านกัดสีสวยๆแบบนี้เลยป้าแมวขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะกัดสีแล้วนะคะกัดสีแล้วขอห้าสิบบาทจ้ะตัวนี้เป็นหงสุวรรณ หงสุวรรณจักรายนะคะตัวนี้หงสุวรรณจักรายขอห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะท่านผู้ชม ด้านนี้เขียนว่ารวยล้นฟ้านะคะเขียนว่ารวยล้นฟ้า มีสองกระถางนะคะ ป้าแมวขอห้าสิบบาทนะคะเขียนว่ารวยล้นฟ้าก็ขายตามชื่อเขาไปนะคะห้าสิบบาทจ้ะท่านผู้ชมจ๋าห้าสิบบาทนะคะ ต่อมาเป็นกวนอูนะคะกวนอูไซส์นี้ ป้าแมวขายให้อยู่ที่สี่สิบบาทนะคะกวนอูสี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมกวนอูสี่สิบบาทนะคะ ตอนนี้ก็ไก่ตัวงามสี่สิบบาทท่านผู้ชม นี่นะคะแล้วต่อมาเงาะถอดรูปเงาะถอดรูปป้าแมวขอห้าสิบบาทพญาเสวกห้าสิบบาท อ่ะกวนอิมมาไปห้าสิบบาทนะคะกวนอิมห้าสิบบาท หงเหินหงเหินมันมีใบเดียวนะคะท่านผู้ชมคือเขาเขาเพิ่งโตขึ้นมานะคะห้าสิบบาทบางต้นก็มีสองใบนะคะบางต้นก็มีสองใบอยู่ที่ราคาอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ หงเหินหงสุวรรณตรงนี้อยู่ที่ราคาห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมแล้วก็รวมเพชรพันล้านด้วยนะคะเพชรพันล้านห้าสิบบาทนะคะวันนี้นะคะวันนี้โปรสวยๆจัดจัดสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะเดี๋ยวมีกวนอูไซส์ใหญ่สูงอยู่ด้านนู้นนะคะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูนะ ค่ะมาด้านนี้นะคะท่านผู้ชมมาด้านนี้นะคะ กระถางนี้เป็นเท้าลำไพที่ไม่ป้ายนะคะยังลุ้นป้ายอยู่นะคะเท้าลำไพลุ้นป้ายป้าแมวขายให้อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมหนึ่งร้อยบาทนะคะมีสองกระถางนะคะด้านนี้ก็แดงขึ้นมาเลยนะคะเท้าลำไพนะคะสวยมากนะคะเท้าลำไพ ลุ้นป้ายกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ นะคะ เดี๋ยวป้าแมวขอรับโทรศัพท์แป๊บนึง ค่ะต่อมาเป็นหนุมานจองถนนจองถนนนะคะหนุมานจองถนนค่ะท่านผู้ชมค่ะ กัดสีสวยๆแบบนี้อยู่ที่กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม หนุมานจองถนนนะคะเดี๋ยวป้าแมวพาไปดูเรื่อยๆค่ะไปเรื่อยๆ อ่านชื่อก่อนจำชื่อไม่ได้ อันนี้ทวีลาบนะคะท่านผู้ชมทวีลาบนะคะทวีลาบ ทวีลาบมีอยู่ หนึ่งสองมีสองกระถางท่านผู้ชมค่ะทวีลาบมีสองกระถางนะคะกัดสีแล้วนะกัดสีแล้วป้าแมวขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะทวีลาบนะคะ อันนี้ชื่ออะไรเอ่ยเดี๋ยวจำชื่อไม่ได้เดี๋ยวอ่านชื่อก่อน โอ้โหอันนี้เป็นฟอร์มกอพุ่มๆเลย อันนี้น่าจะเป็นบันดาลทรัพย์ท่านผู้ชมค่ะบันดาลทรัพย์ บันดาลทรัพย์อืมใช่บันดาลทรัพย์ เดี๋ยวดู นับนับไม่ได้นับน่าประมาณห้าหกต้นได้นะคะท่านผู้ชมห้าหกต้นได้นะคะ กอนี้ป้าแมวขอสามร้อยห้าสิบนะคะบันดาลทรัพย์นะคะกัดสีมาเขาจะสวยมากนะคะบันดาลทรัพย์นี่นะคะ คือประมาณห้าหกต้นนะคะท่านผู้ชม ในสายตาป้าแมวนะคะมีสองกระถางนะคะขอสามร้อยห้าสิบนะคะบันดาลทรัพย์นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะป้าแมวให้ดูได้เลยนะคะแน่นเลยนะบันดาลทรัพย์นะคะเป็นเป็นไม้ผ่าหัวนะคะท่านผู้ชม สองกระถางนะคะขอสามร้อยห้าสิบบาทมีประมาณห้าต้นนะคะมีประมาณห้าต้น ค่ะ ต่อมาบันดาลทรัพย์กระถางนี้มีอยู่ต้นเดียว กระถางนี้มีอยู่ต้นเดียวป้าแมวขออยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะบันดาลทรัพย์นะคะกัดสีสวยแล้วร้อยห้าสิบบาท นพเก้าลุ้นด่างเหลือต้นเดียวท่านผู้ชมค่ะเหลือต้นเดียวเอาไปหนึ่งร้อยบาทนะคะนพนพเก้าลุ้นด่างนะคะมีกระถางเดียวนะคะ หนึ่งร้อยบาท นี่ก็บันดาลทรัพย์ท่านผู้ชม นี่ก็บันดาลทรัพย์นะคะเดี๋ยวป้าแมวนี่ป้าแมวเก็บไว้ดีกว่ากระถางนี้เก็บไปกระถางเดียว ค่ะด้านนี้ก็เป็นไอยเลสนะคะไอยเลสอยู่ที่เจ็ดสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะไอยเลสสวยๆนะคะกัดสีสวยๆเลยนี่นะคะ อันนี้ชื่ออะไร มีจังหวัดลำพูนเหลือสองกระถางนะคะท่านผู้ชมค่ะจังหวัดลำพูนเหลือสองกระถางนะคะเอาไปกระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะจังหวัดลำพูนค่ะ ส่วนด้านนี้เป็นเพชรเจ็ดสีที่ลุ้นด่างแต่กัดสีสวยๆแบบนี้เลยป้าแมวขอร้อยห้าสิบบาทนะคะกัดสีแล้วขอร้อยห้าสิบบาทที่ลุ้นด่างก็อยู่ยังอยู่นะคะหนึ่งร้อยบาทกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะท่านผู้ชม ยังอยู่นะคะหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็นสาวโพธารามนะคะสาวโพธารามค่ะกระถางนี้ป้าแมวให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะกระถางนี้นะคะสาวโพธารามเหลือกระถางเดียวนะคะ มาด้านนี้ มาด้านนี้ก็เป็นหนุมานจองถนนที่ป้าแมวบอกนะคะหนึ่งร้อยบาท นี่นะคะกัดสีสวยๆเลยนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม ด้านนี้เป็นเจ้าจักรพรรดินะคะท่านผู้ชมเจ้าจักรพรรดิ นี่นะคะลุ้นลุ้นลุ้นป้ายนะคะลุ้นป้ายกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะเจ้าจักรพรรดินะคะถึงไม่ยังไม่ป้ายก็มาเขาก็กัดสีสวยนะคะเป็นเม็ดสีชมพูสลับสวยมากค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมาเป็นนายดอกรักเหลือสองกระถางนะคะสวยๆเลยกระดูกใบสวยมากแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมแปดสิบบาทหลวงราชเสน่หาก็แปดสิบบาทนะคะกัดสีสวยมากหลวงราชเสน่หาค่ะกัดสีสวยๆ ต่อมาด้านนี้เป็นเทวกรรมลังรักนะคะกระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะมีสองกระถางลุ้นลุ้นป้ายนะคะเทวกรรมลังรัก ด้านนี้เทพอักษราลุ้นป้ายค่ะท่านผู้ชมเทพอักษราลุ้นป้ายนะคะ หนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชมหลวงปู่สิทธิ์ท่านผู้ชมถามป้าแมวว่าหลวงปู่สิทธิ์แต่สังเกตตรงไหนป้าแมวหลวงปู่สิทธิ์สังเกตอยู่ที่เขาจะมีอ่า ก้านสีดำนะคะหลวงปู่สิทธิ์นะคะก้านเขาจะดำนะคะท่านผู้ชมเทพอักษราก้านเขาจะไม่ดำนะคะ นี่นะคะหลวงปู่สิทธิ์ป้าแมวขายให้อยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเหลือสามกระถางนะคะเหลือสามกระถางหลวงปู่สิทธิ์เขาจะสวยมากนะคะร้อยห้าสิบบาทส่วนบุงกุดลุ้นด่าง กระถางละหนึ่งร้อยนะคะต้นนี้ต้นโตแล้วก็ให้ไปร้อยเดียวนะคะกัดสีสวยแล้วนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะ ต่อมาด้านนี้เป็นไก่ทองธรรมดานะคะก็อยู่ที่แปดสิบบาทไก่ทองธรรมดาแปดสิบบาท อันนี้ อันนี้น่าจะเป็นสักกะนิมิตนะคะแปดสิบบาทท่านผู้ชมแปดสิบบาทนะคะ สาวสันกำแพงสวยๆเลยกัดสีสวยๆแบบนี้เลยแปดสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะแปดสิบบาทนะคะสาวสันกำแพงสวยๆแปดสิบบาท ต่อมาด้านนี้เป็นคุณหญิงนะคะคุณหญิงคุณหญิงอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะคุณหญิงเจ็ดสิบบาท บ่อเงินต้นโตๆแบบนี้ก็เจ็ดสิบบาทค่ะบ่อเงินนะคะเจ็ดสิบบาท เรือนหลวงเจ็ดสิบบาทค่ะ อัมพรแปดสิบบาทนะคะอัมพรนี่นะคะ ไก่ทองธรรมดานะคะ แบบแบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ ราคาแปดสิบบาทจะกัดสีแบบนี้นะคะท่านผู้ชมสวยๆแบบนี้นะคะแปดสิบบาท นางกิรินีเทวีของป้าแมวเหลือสองกระถางนะคะ กระถางละ แปดสิบบาทนะคะ นางกิรินีเทวีค่ะแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาด้านนี้นะคะนี่เหลือสามกระถางเดี๋ยวป้าแมวอ่านให้ฟัง ด้านนี้น่าจะเป็นจุลพลนะคะ เป็นจุลพลบอนเก่าค่ะ จุลพลบอนเก่าป้าแมวขายให้ กัดสีสวยๆเริ่มกัดสีแล้วนะคะ ใบสวยมาก กระถางละร้อยห้าสิบบาทนะคะ จุลพลนะ ขุนขจรเดช ขุนขจรเดชนะคะ เหลือ เหลืออยู่หนึ่งกระถางท่านผู้ชมค่ะเหลือหนึ่งกระถางนะคะ ขุนขจรเดช ขุนขจรเดชป้าแมวให้กระถางนี้ไป ไปร้อยห้าสิบบาทนะคะ เหลือกระถางเดียวนะ ขุนขจรเดชนะคะ ท่านผู้ชมบอกหน่อยนะคะถึงป้าแมวก็ลืมอยู่ข้างๆจุลพลนะคะ ขุนขจรเดชนะคะ ค่ะต่อมา มงคลทรัพย์ต้นนี้นะคะ กระถางนี้มีสองต้นนะคะ กระถางนี้มีสองต้นป้าแมวขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ กระถางนี้นะคะ มงคลทรัพย์มีสองต้นนะคะ ขอหนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม ดูต้นนี้ก่อน ต้นนี้จำชื่อไม่ได้ น่าจะ น่าจะเป็น สาวนครสวรรค์หรืออะไรต้นนี้นะคะป้าแมวขอร้อยหนึ่งนะคะต้นนี้จำชื่อไม่ได้นะคะ ด่างใบออกมาสวยแล้วนะคะ ขอร้อยหนึ่งน่าจะเป็นสาวนครสวรรค์นะคะต้นนี้ หนึ่งร้อยบาท ค่ะต่อมาเป็นทศกัณฐ์แบบนี้นะคะท่านผู้ชมไซส์แบบนี้นะคะ กระถางละหนึ่งร้อยบาทนะคะ แบบนี้นะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะท่านผู้ชม ไซส์ใหญ่แบบนี้นะคะไซส์ใหญ่แบบนี้แล้วอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะทศกัณฐ์ของป้าแมวนะ อันนี้รัตนสินลุ้นป้าย เอาไปแปดสิบบาทค่ะท่านผู้ชม ดาวเพียงดินสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ดาวเพียงดินสวยๆแบบนี้เลยนี่นะคะ ดาวเพียงดินสวยๆแบบนี้เลย วันนี้ป้าแมวขออยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะคะ ดาวเพียงดินสวยๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ ดาวเพียงดินนะคะ ต่อมาด้านนี้ค่ะท่านผู้ชม ป้าแมวก็วางกล้องไม่ค่อยเก่ง <coughs> นี่เจ้าเงาะนะคะ เจ้าเงาะนะคะ นี่เจ้าเงาะ ตัดสีสวยๆเลยเจ้าเงาะ ขอที่เจ็ดสิบบาท ไก่แก้วไพฑูรย์ไก่แก้วไพฑูรย์ป้าแมวขายให้เจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมไก่แก้วไพฑูรย์เจ็ดสิบบาทนะคะ ค่ะบอนใบไผ่สวยๆเลยท่านผู้ชมค่ะสวยๆนะคะ เอาไปเจ็ดสิบบาทนะคะ อันนี้บอนใบไผ่มีสองต้น แปลกแปลกมานะคะป้าแมวขอหนึ่งร้อยบาทนะคะต้นนี้นะกระถางนี้ขอหนึ่งร้อยบาทแปลกๆนะคะปู่มั่นนะคะ ปู่มั่นใบใหญ่ๆแบบนี้เลย ขอกระถางละแปดสิบบาทไก่แก้วไพฑูรย์ป้าแมวขอหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไก่แก้วไพฑูรย์ไซส์ใหญ่นะคะท่านผู้ชม ถ้ามันมีไซส์เล็กป้าแมวก็ขายแปดสิบบาทนี่ไซส์ใหญ่กัดสีสวยนะคะหนึ่งร้อยบาทค่ะไก่แก้วไพฑูรย์นะคะ มาด้านนี้ลูกไม้ใบสีทองกระถางนี้ป้าแมวขออยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะคะ ลูกไม้ใบสีทองเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชม นะคะ เป็นบอนสวยๆนะคะท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวป้าแมวพาไปดูด้านนู้นนะคะ ท่านผู้ชมค่ะป้าแมวขอเบอร์บอกเบอร์ก่อนนะคะป้าแมวอยู่ที่ตำบลดงขุยอำเภอชนแดนจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ป้าแมวอยู่ที่ บ้านป้าแมวเลยอยู่ที่ข้างๆตลาดดงขุยนะคะตลาดดงขุยค่ะเบอร์ป้าแมวนะคะ ศูนย์หกสี่ สามหนึ่งเก้า สามสี่หนึ่งสามนะคะอีกครั้งนะคะศูนย์หกสี่ สามหนึ่งเก้า สามสี่หนึ่งสามนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มีอีกเบอร์หนึ่งศูนย์เก้าสาม สองแปดหก หนึ่งหนึ่งแปดเก้านะคะ ศูนย์เก้าสาม สองแปดหก หนึ่งหนึ่งแปดเก้านะคะครับนี้ป้าแมวก็พามาดูด้านนี้นะคะเป็นหงสุวรรณหงสุวรรณไซส์นี้ไซส์ใหญ่นะคะท่านผู้ชมไซส์ใหญ่กัดสีสวยนะคะป้าแมวขอเจ็ดสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะเจ็ดสิบบาทนะคะหงเหินนะคะหงเหินกัดสีออกมาแล้วค่ะไซส์แบบนี้นะคะไซส์ใหญ่ไซส์สูงแบบนี้เลยท่านผู้ชมค่ะแบบนี้นะคะ ต้นสูงขอเจ็ดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมตาละแม่กสุมาเจ็ดสิบบาทนี่นะคะหงสุวรรณสวยๆแบบนี้นะคะท่านผู้ชมค่ะสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่ท่านผู้ชมดูกวนอูนะคะกวนอูเขาจะเป็นแบบนี้นี่นะคะที่ป้าแมวพามาดูนะคะนี่นะคะ ด้านนี้จะเป็นไซส์ใหญ่นะคะกวนอูไซส์ใหญ่ นี่นะคะ นี่นะคะป้าแมวขออยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะแต่สี่สิบบาทมีนะคะท่านผู้ชมสี่สิบบาทมีนะคะอันนี้ขอห้าสิบบาทค่ะอันนี้ไซส์ใหญ่นะคะท่านผู้ชมนี่ไซส์ใหญ่จริงๆนี่นะคะกวนอูนะคะ ไซส์สวยนะคะท่านผู้ชมห้าสิบบาทเอ้ยห้าสิบบาทนะคะกวนอูนะคะห้าสิบบาท ต่อมาผีเสื้อสมุทรเหลือแค่นี้แล้วนะคะท่านผู้ชมเหลือแค่นี้แล้วนะคะหมดแล้วนะคะผีเสื้อสมุทรอยู่ที่กระถางละแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมผีเสื้อสมุทรแปดสิบบาทนะคะ ค่ะมาด้านนี้เป็นไก่เศรษฐีนะคะไก่เศรษฐีป้าแมวขายให้อยู่ที่กระถางละสองร้อยบาทนะคะท่านผู้ชมไก่อำพันนี่นะคะโตใหญ่สูงแล้วนะคะไก่อำพันกัดสีสวยแล้วอยู่ที่ร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชมค่ะร้อยห้าสิบบาทนะคะส่วนไก่ฝรั่งยังอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทเหลือ สี่กระถางนะคะไก่ฝรั่งหมดแล้วนะคะเหลือสี่กระถางค่ะท่านผู้ชมค่ะค่ะสุดท้ายนี้ป้าแมวก็ขอจบไลฟ์ไปกับไก่อำพันสวยๆนะคะท่านผู้ชมบอนสีโบราณบอนสีบ้านๆของเรานะคะขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้ป้าแมวนะคะสวัสดีจ้า